นัดพามาชมโครงการ ซิตี้รูม คอนโดค่ะ ทำเลที่ตั้งซอยสุทธิสารวินิจฉัยค่ะ พื้นที่ 34.49 ตารางเมตรค่ะ เป็นรูปแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอยู่ทางด้านขวามือมาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันนะคะเคาน์เตอร์ครัว built-in กับชั้นวางบริเวณด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องนั่งเล่นมีเครื่องปรับอากาศ 1 ตัวค่ะ บริเวณห้องนอนค่ะ กว้างเลยทีเดียวนะคะ สามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้ วางโต๊ะข้างเตียงได้หรือเพิ่มเติมค่ะ กับโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เจอกับนัทอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนัทพามาชมโครงการ ซิตี้รูม คอนโดค่ะทำเลที่ตั้งซอยสุทธิสารวินิจฉัยค่ะ กรุงเทพมหานคร และสถานที่ใกล้เคียงของโครงการนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่ะห้างสรรพสินค้าอย่าง The Street รัชดาค่ะเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ รวมถึงค่ะสำหรับนะคะสถานที่ศึกษามากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ะมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ รวมถึงนะคะสำหรับสถานพยาบาลค่ะ อย่างโรงพยาบาลพระราม 9 ค่ะ เข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ะถนนลาดพร้าว ถนนพหลโยธิน ถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ และนอกจากนี้แล้วค่ะยังใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินค่ะ สถานีสุทธิสารเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นนะคะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกรอบโครงการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยกับการเข้าออกนะคะ ด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ และนะคะมาพร้อมกับสระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะ รวมถึงที่จอดรถภายในอาคารด้วยค่ะ เดี๋ยวตามนัดขึ้นไปดูค่ะว่าภายในห้องจะเป็นแบบไหนค่ะ และตอนนี้ค่ะนัดก็อยู่ภายในห้อง 1141/95 ค่ะ กับขนาดพื้นที่ 34.49 ตารางเมตรค่ะ เป็นรูปแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะสำหรับรูปแบบภายในห้องค่ะ จะเป็นห้องเปล่าค่ะสำหรับนะคะเดินเข้ามาภายในห้องแล้วก็จะเจอบริเวณค่ะ กับห้องน้ำอยู่ทางด้านขวามือมาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันนะคะ บริเวณซ้ายมือค่ะจะเป็นเคาน์เตอร์ครัว built-in กับชั้นวางบริเวณด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และนะคะบริเวณห้องนั่งเล่นห้องรับแขกค่ะ เป็นห้องโล่งๆเลย สามารถตกแต่งได้เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นค่ะเฟอร์นิเจอร์โซฟาโต๊ะกลาง ชั้นวางทีวีค่ะ รวมถึงนะคะบริเวณห้องนั่งเล่นมีเครื่องปรับอากาศ 1 ตัวค่ะ และนอกเหนือไปจากนี้ค่ะยังเชื่อมต่อไปยังระเบียงค่ะ ที่สามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้ วางราวตากผ้าได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะระเบียงยังติดตะแกรงกันนกให้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของบริเวณห้องนอนค่ะ กว้างเลยทีเดียวนะคะ สามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้ วางโต๊ะข้างเตียงได้หรือเพิ่มเติมค่ะ กับโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ยังมีหน้าต่างกระจกค่ะ คอยเปิดรับลมธรรมชาติ แสงธรรมชาติได้ตลอดทั้งวัน และในส่วนของห้องนอนค่ะ มีเพิ่มนะคะ ในส่วนของเครื่องปรับอากาศอีก1ตัวค่ะ
การเดินทางไปยัง ซิตี้รูมคอนโด รัชดาสุทธิสาร โดยเริ่มต้นจากพระพิฆเนศ ขับตรงไป ประมาณ 2.6 กิโลเมตร เมื่อเจอ MRT สุทธิสาร ให้เลี้ยวซ้าย เข้าถนนสุทธิสารวินิจฉัย ประมาณ 150 เมตร โครงการจะอยู่ทางขวามือ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากเป็นเจ้าของห้องนี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมหรือพูดคุยกันได้ถึง 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok ค่ะ และอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอย่างบ้านบ้านแอปพลิเคชันนะคะ ที่รวบรวมทรัพย์แบบพร้อมขายเลยถึง 3,000 รายการค่ะ ชอบทำเลไหน มีงบประมาณเท่าไหร่สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะสำหรับ EP นี้หมดเวลาของนัดแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้